สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ประชาชนคนไทยทุกคน พี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงาน ทุกคนทั่วประเทศ ผมนายเวนิช ปู่วงศ์เลขานุการสาขาพรรค สังคมประชาธิปไตยไทย จังหวัดชลบุรี วันนี้มีประเด็นที่จะมาแจ้งพี่น้อง กรรมกรผู้ใช้แรงงานและพี่น้องผู้มีงานทำ สี่สิบ ล้านคนทั่วประเทศ วันนี้ผมมีโอกาสได้ไปสัมมนากับองค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ไอ แอล โอ เรื่องผลักดันให้ประเทศไทยรับรองอนุสัญญา ไอ แอล โอ ฉบับที่ หนึ่งห้าแปด ว่าด้วยการเลิกจ้างโดยไม่เป็นธรรม โดยวันนี้ผมไปในนาม สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย ซึ่ง อีกตำแหน่งหนึ่ง ผมดำรงตำแหน่งรองประธานฝ่ายวิชาการสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยหรือสสรท นำเรียนพี่น้อง ผู้มีงานทำทั้ง สี่สิบ ล้านคนทั่วประเทศอย่างนี้นะครับว่า นี่เป็นอีกหนึ่งนโยบายหลักของพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ที่ผลักดันทุกทิศทุกทาง เพื่อประโยชน์ของพี่น้องผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศ สำหรับอนุสัญญา ไอ แอล โอ ฉบับที่ หนึ่งห้าแปด ว่าด้วยการเลิกจ้างโดยไม่เป็นธรรมนั้น ประเด็นที่ผมนำเสนอ แน่นอนการเปรียบเทียบอนุสัญญา ไอ แอล โอ ฉบับที่ หนึ่งห้าแปด ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง กับกฎหมาย แรงงานไทยปัจจุบัน ช่วยให้เห็นช่องว่างระหว่างมาตรฐานสากลกับกรอบกฎหมายภายในประเทศโดยเฉพาะในประเด็นการเลิกจ้างโดยไม่เป็นธรรม ซึ่งเป็นหัวใจ ของอนุสัญญาฉบับนี้ นี่ผมนำเสนอต่อ ไอ แอล โอ นะครับ แล้วผมสรุปเปรียบเทียบในเวทีสัมมนาวันนี้ อนุสัญญา ไอ แอล โอ ฉบับที่ หนึ่งห้าแปด กับกฎหมายไทย ณ ปัจจุบัน กฎหมายแรงงานไทยณปัจจุบันนั้นมันไม่สอดคล้องกันแบบไหนอย่างไร หนึ่ง เหตุผลในการเลือกจ้าง ต้องมีเหตุอันชอบที่เกี่ยวข้องกับความสามารถในการทำงาน พฤติกรรมของลูกจ้างความจำเป็นทางเศรษฐกิจ ขององค์กร ไม่บังคับให้นายจ้างต้องมีเหตุอันชอบ นายจ้างสามารถเลือกจ้างได้โดยไม่ต้องแจ้ง เหตุตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า พรบคุ้มครองแรงงาน แต่จ่ายค่าชดเชยถ้าลูกจ้างทำงานเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน สอง การแจ้งล่วงหน้าต้องแจ้งล่วงหน้าหรือจ่ายค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า สาม สิทธิในการโต้แย้งก่อนเลิกจ้างต้องให้ลูกจ้างมีโอกาสแสดงเหตุผลก่อนถูกเลิกจ้าง ไม่มีข้อบังคับและกฎหมายใดให้นายจ้างต้องให้ลูกจ้างชี้แจงก่อนเลิกจ้างแม้ลูกจ้างอาจร้องทุกข์หลังถูกเลิกจ้างแต่ไม่มีสิทธิ์ป้องกันก่อนถูกเลิกจ้างนี่ผมนำเสนอในเวทีสัมมนาขององค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ไอ แอล โอ วันนี้ สี่ การอุทธรณ์และการร้องทุกข์ลูกจ้างมีสิทธิอุทธรณ์ต่อหน่วยงานอิสระเช่นศาลแรงงานเพื่อขอให้พิจารณาว่าการเลิกจ้างชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ลูกจ้างสามารถร้องทุกข์ต่อนายทะเบียนแรงงานหรือศาลแรงงานได้ แต่ศาลจะพิจารณาเฉพาะว่าการเลิกจ้างเป็นการกลั่นแกล้งหรือไม่หรือละเมิดสิทธิตามกฎหมายหรือไม่ ไม่ได้ตรวจสอบว่าเหตุผลของการเลิกจ้างชอบด้วยเหตุผลหรือไม่ นี่ผมนำเสนอในเวทีสัมมนาวันนี้ไปแล้ว ห้า ผลลัพธ์หากเลิกจ้างไม่เป็นธรรม จะต้องให้ลูกจ้างกลับเข้าทำงานหรือได้รับค่าชดเชย แต่ลูกจ้างส่วนมาก ถ้าถูกนายจ้างเลิกจ้างแล้ว การกลับเข้ามาทำงานนั้นถือว่าน้อยมาก ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ ส่วนมากจะถูกเลิกจ้างแล้วเลิกจ้างเลย ทั้งๆที่นายจ้างไม่มีเหตุผลอันสมควรในการเลิกจ้าง หก ความคุ้มครองให้ครอบคลุมลูกจ้างทุกคน คุ้มครองลูกจ้างที่ทำงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันขึ้นไปสำหรับสิทธิค่าชดเชย ประเด็นสำคัญที่กฎหมายไทยไม่สอดคล้องกับ ไอ แอล โอ ฉบับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ซึ่งผมเสนอในเวทีสัมมนาและให้ผลักให้รัฐบาลไทยผลักดัน เป็นอนุสัญญาและมา ร่างกฎหมายเพื่อให้สอดคล้องกับอนุสัญญาต่อไป ประเด็นแรกที่ไม่สอดคล้องกับกฎหมายไทย ไม่บังคับให้มีเหตุผลอันชอบในการเลิกจ้าง ในไทยนายจ้างเลิกจ้างได้โดยไม่ต้องบอกเหตุผล ตราบใดที่จ่ายค่าชดเชยครบขัดกับหลักการ ไอ แอล โอ ฉบับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด อย่างชัดเจน ผมนำเรียนพี่น้องผู้มีงานทำ ทั้ง สี่สิบ ล้านคนทั่วประเทศอย่างนี้นะครับว่าในต่างประเทศนั้นการที่นายจ้างจะเลิกจ้างลูกจ้างได้ต้องได้รับการอนุมัติจากศาลแรงงานเสียก่อน และต้องมีเหตุผลอันสมควรศาลต้องพิจารณาถึงเหตุผลในการเลิกจ้าง ว่านายจ้างมีเหตุผลเพียงพอที่จะเลิกจ้างหรือไม่ นี่ หลักกฎหมายไทยไม่ได้มีข้อนี้ห้ามไว้ ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งเดียวในโลกที่สามารถเลิกจ้างได้ เลิกจ้างลูกจ้างได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ข้อสอง สิ่งที่ประเด็นที่ไม่สอดคล้อง กับ กฎหมายไทย ตามหลักการของอนุสัญญา ไอ แอล โอ ฉบับที่หนึ่งห้าแปด ไม่ลูกจ้างไม่มีสิทธิ์โต้แย้งก่อนถูกเลิกจ้าง ลูกจ้างไม่มีโอกาสชี้แจงป้องกันหรือแก้ตัวก่อนถูกปลด นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ นายจ้างสามารถเลิกจ้างได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยไม่ฟังเสียง ไม่ฟังเหตุผลของลูกจ้างว่า เขาจะโต้แย้งเรื่องการที่ถูกนายจ้างเลิกจ้างแบบไหนอย่างไร สาม ไม่สามารถกลับเข้าทำงานได้แม้ศาลจะฟังว่าการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมลูกจ้างก็ไม่มีสิทธิ์ กลับไปทำงานเดิมต่างจาก ไอ แอล โอ ที่ให้สิทธิ์นี้เป็นทางเลือกหลัก หลักกฎหมายไทย น้อยมากที่ลูกจ้างจะได้กลับเข้าทำงานถ้าไปฟ้องศาลส่วนมากจะได้ค่าชดเชยเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่ลูกจ้าง มีหนี้ผูกพันส่งบ้านส่งรถส่งลูกส่งเมีย ส่งลูกเรียนแต่ต้องจำใจออกจากงาน เพราะด้วยไม่มีกฎหมายห้ามไว้ สี่ ไม่มีการประเมินความชอบธรรมของเหตุผลศาลไทยไม่พิจารณาว่าเหตุที่นายจ้างอ้าง ถ้าอ้างสมเหตุสมผลหรือไม่ต่างจาก ไอ แอล โอ ที่ต้องประเมินทั้งเหตุผลและกระบวนการ ผมนำเรียนพี่น้องผู้มี งานทำ ทั้ง สี่สิบ ล้านคนทั่วประเทศอย่างนี้นะครับว่าและนำเรียน ประเด็นเหล่านี้เป็นประเด็นเชิงวิชาการไม่ได้ หมิ่นประมาทศาลแต่อย่างใด แต่นี่เป็นข้อมูลเชิงวิชาการที่ผมนำเสนอ ไอ แอล โอ เพื่อให้ รัฐบาลไทยไทยรับรองอนุสัญญา ไอ แอล โอ ฉบับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เพื่อคุ้มครอง ให้ลูกจ้างมีความมั่นคงในการทำงานไม่ถูกเลิกจ้างโดยไม่มีเหตุผลเหมือนปัจจุบันเหมือนในอดีตและปัจจุบันนี้ ลูกจ้างจะได้มีความมั่นคงในการทำงานมีรายได้ที่มั่นคง หารายได้ เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียต่อไปณปัจจุบันประเทศไทยยังไม่ได้ให้สัตยาบันต่ออนุสัญญา ไอ แอล โอ ฉบับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หลายประเทศเช่นฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเวียดนาม ได้ให้สัตยาบัน ไอ แอล โอ หนึ่งห้าแปด และปรับกฎหมายให้สอดคล้อง ต้องนำเรียนพี่น้อง ผู้มีงานทำทั้ง สี่สิบ ล้านคนทั่วประเทศอย่างนี้นะครับว่า นี่เป็น ประเด็น และเป็นนโยบายที่ชัดเจนของพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย และ สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย พร้อมเครือข่ายทั่วประเทศเราจะผลักดัน ในทุกมิติ เพื่อให้พี่น้องผู้ใช้แรงงาน ทั้ง สี่สิบ ล้านคนทั่วประเทศมีความมั่นคงในการทำงาน มีรายได้ มีค่าจ้างที่พออยู่พอกิน มีสิทธิในการรวมตัว ทำงานทั้งปี จะต้องมีสิทธิรวมตัวกันเป็นสหภาพแรงงานทั่วประเทศ เพื่อ ยื่นข้อเสนอเพื่อเรียกร้องแบ่งปันผลประโยชน์ที่ ทำงานทั้งปีสร้างผลกำไรให้นายจ้าง จะต้องมีการแบ่งปัน ให้ลูกจ้างอย่างเป็นธรรม เราลูกจ้างผู้มีงานทำทั้ง สี่สิบ ล้านล้านคนทั่วประเทศจะต้องไม่โดนกดขี่ขูดรีดเอากำไรส่วนต่างมากเกินไป ผมนำเรียนพี่น้องผู้มีงานทำทั้ง สี่สิบ ล้านคนทั่วประเทศอย่างนี้นะครับว่าการที่ สถานประกอบการใดก็ตามที่มีสหภาพแรงงาน พี่น้องจะได้เปรียบเทียบสภาพการจ้างทั้งเงินเดือนและโบนัสและสวัสดิการมาก มันต่างกันขนาดไหนกับลูกจ้าง ที่ ไม่มีองค์กรสหภาพแรงงานไม่มีอำนาจต่อรอง ถ้ารัฐบาลไทย ปลดล็อกรับรองอนุสัญญา ไอ แอล โอ ฉบับที่ แปดสิบเจ็ด และฉบับที่ เก้าสิบแปด การรวมตัวก็จะง่ายยิ่งขึ้น พี่น้องผู้มีงานทำทั้ง สี่สิบ ล้านคน จะรวมตัวกันง่ายขึ้นและจะมีอำนาจต่อรองต่อนายจ้าง แค่แจ้งเฉยๆครับว่าเรามีการรวมตัวกัน เป็นสหภาพแรงงาน ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ในต่างประเทศเขามีสหภาพแรงงาน เจ็ดแปด แห่ง มีสมาชิกสหภาพหลายล้านคนครับ แยกออกไปเป็นสายอุตสาหกรรม สายอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการสิ่งทอไม่ว่าจะเป็นตัดเย็บไม่ว่าจะเป็น แหอวนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม รวมกันในสายอุตสาหกรรมสิ่งทอ สายกรรมสายอุตสาหกรรมปิโตรเคมีสายอุตสาหกรรม ไฟฟ้าสายอุตสาหกรรม ยานยนต์ รวมตัวกันทั่วประเทศเป็นสมาชิกได้หมด ยื่นข้อเรียกร้องกับรัฐบาลโดยตรง คนเล็กคนน้อยแต่ละสถานประกอบการจะต้องไม่รับชะตากรรมการยื่นข้อเรียกร้อง เรียกร้องโบนัสกับเงินขึ้นพี่น้องมองภาพออกไหมครับ นี่คือทำไมพรรคสังคมประชาธิปไตยไทยและสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยพร้อมเครือข่ายทั่วประเทศเราถึงผลักดัน ให้รัฐบาลรับรองอนุสัญญา ไอ แอล โอ แปดสิบเจ็ด และ เก้าสิบแปด ทั่วประเทศไทย มีสหภาพสายอุตสาหกรรม เจ็ดแปด แห่งไม่เกินสิบแห่งก็ได้ครับ สมาชิก พี่น้องทำงานในสายสาสายอุตสาหกรรมไหนเข้าเป็นสมาชิกได้หมดทั่วประเทศครับ แต่ละสายอุตสาหกรรม มีสมาชิกสามล้านสี่ล้านคน ยื่นข้อเรียกร้องกับรัฐบาล พี่น้องคิดดูว่า เราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมากน้อยขนาดไหนในต่างประเทศเขาทำแบบนี้ครับ แต่ในประเทศไทยพี่น้องผู้มี งานทำสี่สิบล้านคน เป็นสมาชิกสหภาพและมีสหมีมีสหภาพแรงงานและเป็นสมาชิกสหภาพไม่ถึงหกแสนคนครับ อีกสามสิบเก้าล้านสี่แสนคน ไม่มีสิทธิในการรวมตัวไม่มีองค์กรเพื่อเจรจาต่อรองแบ่งปันผลประโยชน์กับนายจ้าง ที่เราทำงานทั้งปีสร้างผลกำไรให้เขาคุณภาพชีวิตของพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่มีงานทำทั่วประเทศสี่สิบล้านคน ถึงไม่ดีขึ้นครับ นายทุนนายจ้างเอากำไรส่วนต่างมากเกินไป เราทำงานทั้งปี ค่าจ้างก็ไม่พอกิน ความมั่นคงในการทำงานเขาจะเลิกจ้างตอนไหนก็ไม่รู้ สิทธิการรวมตัวก็ไม่กล้ารวมตัวกันไปยื่นขอเพราะไม่มีสหภาพแรงงานกลัวเขาโดนกลัวโดนเขาเลิกจ้าง แต่ถ้าอนุสัญญา ไอ แอล โอ ฉบับที่แปดสิบเจ็ดว่าด้วยการรวมตัวและฉบับที่เก้าสิบแปดว่าด้วยการเจรจาต่อรอง รัฐบาลไทยรับรองอนุสัญญาและออกกฎหมายให้สอดคล้อง ตั้งสหภาพไม่ต้องไปจดทะเบียน กับอธิบดีกับกระทรวงแรงงานให้ยุ่งยากครับแค่แจ้งเฉยๆว่า เรารวมตัวกันจัดตั้งสหภาพคุณภาพชีวิตพี่น้องผู้มี งานทำทั้งสี่สิบล้านคนทั่วประเทศก็จะดีขึ้น ผมนำเรียนพี่น้อง ผู้มีงานทำสี่สิบล้านคน เราต้องลุกขึ้นมา สนับสนุน อันนี้ผม ไม่ได้พูดเชิงหาเสียงนะครับ แต่มันไม่มีวิธีอื่นแล้วจะต้องอาศัยพรรคการเมืองที่ เห็นคุณภาพชีวิตเข้าไปอาสาเข้าไปทำงานการเมืองเพื่อ พี่น้อง ผู้มีงานทำสี่สิบล้านคนทั่วประเทศจริงๆเลือกตั้งครั้งหน้าเลือกพรรคสังคมประชาธิปไตยไทยครับ ไม่มีวิธีอื่นแล้วที่ พี่น้อง ผู้มีงานทำทั้งสี่สิบล้านคนทั่วประเทศจะลืมตาอ้าปากได้ครับ ถ้าไม่เช่นนั้น เลือกนักการเมืองพรรคการเมืองเดิมๆเราได้เลือกแต่คุณภาพชีวิต ของพี่น้องผู้มีงานทำสี่สิบล้านคนนั้น ดีขึ้นหรือเปล่า เราเลือกกี่พรรค เราเลือกกี่นายกเราเลือกกี่รัฐบาลแล้ว เขาเคยมองเห็นความยากลำบากของพี่น้อง ผู้มีงานทำทั้งสี่สิบล้านคนหรือไม่ นายกรัฐมนตรีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแถลงนโยบาย ไม่มีสักข้อ ที่จะทำเพื่อพี่น้องผู้มีงานทำทั้งสี่สิบล้านคนทั่วประเทศ ไม่มีเลยครับนั่นมันก็หมายความว่าเขาไม่ให้ความสำคัญ ต่อคุณภาพชีวิตเรา เราต้องลุกขึ้นมา เปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนเพื่อให้คุณคุณภาพชีวิตของตัวเอง ดีขึ้นครับวันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ